สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราคงจะพูดเรื่องอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากเรื่องเกมของ Golden State Warriors พบกับทางด้านของ แอล เอ Lakers นั่นเองครับ ที่เลบรอนเจมส์เนี่ยยิงแสกหน้าทางด้านของเคอรี่สามแต้มแล้วก็พาทีมชนะไปได้
Throws it back up top. James puts up the three. Oh, it's good! LeBron James from downtown!
สำหรับในเกมนี้นะครับทางด้านของเลเกอร์ครับก็สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสาม ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ขึ้นไปเป็นอันดับ เจ็ด ของตารางฝั่งตะวันตกนะครับไปเจอกับทางด้านของทีมฟินิกซ์ซันโดย สาม แต้มลูกสุดท้ายที่เลบรอนเจมส์ยิงในเกมนี้นะครับเป็นการยิงพาทีมขึ้นนำที่ไกลที่สุดตั้งแต่อาชีพเขาเคยเล่นมาเลยครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าแฟนของเลบรอนหลายคนจะออกมาบอกว่าลูกนี้ไม่ได้ฟลุกนะลูกนี้เนี่ยเลบรอนทำบ่อยจะตายยิงไกลๆแบบนี้เนี่ยเขาทำบ่อยๆแต่ว่านี่เป็นไกลที่สุดเท่าที่อาชีพเขาก็เคยทำมาได้ในการยิงพาทีมขึ้นนำช่วงสุดท้าย แล้วที่เคยบอกว่าทำบ่อยนี่ ไปดูจังหวะไหนมา อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเลบรอนเจมส์ก็ไม่ได้พาทีมชนะด้วยการยิง สาม แต้มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเขาสามารถทำ triple double ได้ด้วยครับ ด้วยการทำ ยี่สิบสอง คะแนน สิบเอ็ด rebound แล้วก็ สิบ แอสซิสต์ครับ ซึ่งเป็นการทำ triple double ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตลอดกาลในอาชีพของเขาเลย ซึ่งสิ่งที่พวกเราทำวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับ และแน่นอนว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลย แต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็เอาอยู่ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็ยังคงมีเส้นทางอีกไกลในช่วงเพลย์ออฟนี้ นี่คือคำพูดของเจมส์หลังจากที่สามารถพาทีมเอาชนะได้ในวันนี้นะครับ และสำหรับผู้แพ้อย่างทีม Golden State Warriors นะครับ ตอนนี้พวกเขาเองก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับที่จะได้ไปแข่งกับทีม Memphis Grizzlies ครับที่เพิ่งเอาชนะซานโตนิโอสเปอร์มา และถ้าหากว่าคู่นี้ใครชนะก็จะได้เข้าเป็นอันดับ แปด ของเพลย์ออฟฝั่งตะวันตกนั่นเองครับสำหรับในรูปเกมของวันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าทีม แอล เอ Lakers ในครึ่งแรกนะครับทีมเลเกอร์เนี่ยเล่นราวกับว่าไม่เคยฝึกซ้อมด้วยกันมาก่อนเลยครับยิงยังไงก็ไม่ลงครับโดยตลอดช่วง quarter ที่ หนึ่ง และ quarter ที่สองนะครับทั้งทีมเนี่ยยิงพลาดถึง สามสิบเอ็ด ลูกครับและ สาม ทหารเสือนะครับอย่างทางด้านของเดนิสโชรเดอร์เลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิดครับสามคนเนี่ยรวมกันยังไม่ถึง สิบสาม คะแนนเลยครับในขณะที่สตีเฟนเคอรีครับเพียงแค่คนเดียวครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็เก็บไปแล้ว สิบห้า คะแนน พร้อมกับยิง สาม แต้มลูกสุดท้ายผ่านหน้าของอเล็กซ์คารูโซไปอีกเป็นเหตุผลที่ทำให้ Golden State Warriors ขึ้นนำมาก่อนครับ ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบสอง ในช่วงครึ่งแรก
Curry, step back three. Bang! At the buzzer!
ซึ่งตรงนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องให้เครดิตเกมป้องกันอย่างที่ผมบอกไปครับเดมอนกรีนและแอนดรูวิกกินส์ครับโดยในช่วงครึ่งแรกนะครับแอนดรูวิกกินส์ครับไปปิดใครก็แล้วแต่ครับไม่มีใครสามารถทำแต้มผ่านเขาได้เลยครับซึ่งตรงนี้เรามาดูตัวเลขกันนะครับแอนดรูวิกกินส์ครับมีโอกาสป้องกัน เก้า ครั้งครับแล้วก็ไม่มีใครในทีมเลเกอร์เนี่ยสามารถทำแต้มผ่านเขาได้เลยก็คือเปอร์เซ็นต์แบบว่า เก้า ต่อ ศูนย์ เลยครับในขณะที่เดมอนกรีนครับก็มีโอกาสป้องกัน เก้า ครั้งเหมือนกันครับแล้วก็มีผู้เล่นของเลเกอร์เนี่ยสามารถทำแต้มผ่านเขาไปได้เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเองครับแต่ว่านี่เป็นสถิติที่น่าสนใจในช่วงครึ่งแรกเท่านั้นนะจ๊ะ ทีนี้พอรูปเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยครับทางด้านของเลเกอร์ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันหน่อยครับโดยเอาทางด้านของอันเดรดัมมอนครับออกไป ครับแบบว่ามึงเป็นเซนเตอร์เนี่ยคงจะไม่ไหวแล้วแหละ แล้วก็เปลี่ยนเอาทางด้านของแอนโทนีเดวิสครับเข้ามาเป็นเซนเตอร์แทนถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะเล่นเซนเตอร์สักเท่าไหร่ครับแต่ทว่าพอเปลี่ยนเอาแอนโทนีเดวิสมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แล้วเนี่ยเสือกได้ผลดีซะอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับกลายเป็นว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยสามารถทำแต้มได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ทีม แอล เอ Lakers เนี่ยไล่ตามขึ้นมาครับด้วยการ run ถึง ยี่สิบห้า ต่อ สิบ แต้มในช่วง quarter ที่ สาม ครับ ซึ่งตรงนี้โค้ชแฟรงค์โวโกของทีมเลเกอร์นะครับได้ออกมาบอกว่าในช่วงครึ่งแรกที่พวกเขาเล่นแบบว่า line-up ที่ใช้ผู้เล่นตัวใหญ่เนี่ยเป็นการไปทดลองก่อนครับดูเอ๊ว่ามัน work หรือเปล่าอะไรยังไงแล้วพอคำนวณดูแล้วเนี่ยซึ่งพอเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ผลเนี่ยก็เปลี่ยนผู้เล่นให้มันเป็นชุดที่เล็กลงครับแล้วทีนี้ครับตัวเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าเวสลีย์แมทธิวเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากครับที่ทำให้ทางด้านของแอนโทนีเดวิดเนี่ยมีโอกาสในการทำแต้มครับอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าในตอนแรกที่แอนโทนีเดวิดยืนคู่กับอันเดรดัมมอนเนี่ยกลายเป็นว่าวงในมันแน่นครับยิง สิบสอง ครั้งลงแค่ สอง ครับเพราะว่าข้างในมันแน่นครับโดนเดมอนกรีนอัดเอาอัดเอาแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับแอนโทนีเดวิดไปเล่นเซนเตอร์แล้วเอาเวสลีย์แมทธิวเนี่ยไปยืนวงนอกพวกตัวประกบมันก็เลยเปลี่ยนไปครับเวสลีย์แมทธิวเนี่ยก็แบบว่ารอยิง สาม แต้มนะทำให้เดวิดมีพื้นที่วงในมากขึ้นครับโดยในช่วงครึ่งหลังนะครับ quarter สามกับ quarter สี่เนี่ยเดวิดครับยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแล้วก็ลงไปถึง เจ็ด ลูกเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าดัมมอนมึงเกะกะเดวิดไงไอ้สัตว์และสำหรับตัวสตีเฟนเคอรีเองครับหลังจากที่จบเกมไปแล้วนะครับตัวเขาก็ออกมาชื่นชมลูกยิง สาม คะแนนลูกสุดท้ายของเลบรอนเจมส์เหมือนกันด้วยครับว่าเป็นลูกยิงที่สุดยอดมากครับโดยตัวเคอรี่บอกนะครับว่าลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกที่ยากมากครับแล้วก็เขาก็ไม่คิดว่าบอลเนี่ยมันจะลงเข้าห่วงครับแต่พอมันลงเท่านั้นแหละครับมันก็เปลี่ยนเกมทุกอย่างเลยฮะซึ่งลูกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเล่นก็ได้นะมีแต่สุดยอดผู้เล่นเท่านั้นถึงจะทำได้อุ้ยมึงชมกันอีกแล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้ามึงรอดูเคอรี่เจมส์เล่นคู่กันเอาแล้วเคลย์ทอมสันล่ะเฮ้ยนี่มุกซ้ำมาถึงเลบรอนเจมส์หน่อยดีกว่าครับกับการพูดถึงลูกยิงสุดท้ายของเขานะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนตาเขาเบลอมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนเดมอนกรีนจิ้มตาครับ
Be, but it, it will be. Well, let's bring in Steve Javie and get his thoughts. All right, Steve, your thoughts on Draymond Green and that foul? Is that a flagrant?
ทำให้ตอนที่ยิงสามแต้มลูกสุดท้ายเนี่ยเขาเห็นห่วงเป็นสามห่วงเลยครับแบบภาพมันเบลอๆอยู่แบบพอเห็นสามห่วงนั่นแหละก็เลยยิงห่วงแบบที่มันอยู่ตรงกลางพอดีแล้วยังเสือกลงอีกก็เลยกลายเป็นว่าดีซะอย่างนั้นทำให้แอนโทนีเดวิดเข้ามาเสริมครับว่าสงสัยเกมหน้าที่แข่งกันเนี่ยจะต้องไปจิ้มตาเลบรอนครับเขาจะได้เห็นห่วงตรงกลางอีกฟังไว้นะครับเด็กๆครับถ้าอยากชูตแม่นไม่ต้องซ้อมครับหาเพื่อนมาจิ้มตาและสำหรับคนที่ค่อนข้างน่าผิดหวังในเกมนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านของเดนิสโจโรเดอร์นั่นเองครับที่ในเกมนี้นะครับทำผลงานค่อนข้างน่าผิดหวังครับยิง เก้า ครั้งลงไปเพียงแค่ หนึ่ง ลูกเท่านั้นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ถูกแฟนๆของเลเกอร์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักครับว่าโอ้ยค่าตัวมึงตั้งแพงซะดีเอาเงินไปจ่ายให้อเล็กคารูโซ่ซะยังดีกว่าเล่นดีกว่าตั้งเยอะแต่ตัวแอนโทนีเดวิดเองก็ออกมาปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าเดนิสโชโรเดอร์ถึงแม้ว่าในวันนี้เกมบุกจะไม่ดีแต่ว่าเขามีส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนช่วยเยอะแยะมากมายเลยครับในเกมป้องกันแล้วก็ ใจที่สู้ตลอดเวลาครับถึงแม้ว่าจะฟอร์มไม่ดีก็ตาม อย่างไรก็ดีครับทางด้านของแอนโทนีเดวิสเองนอกจากจะให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับก็ยังให้เครดิตกับคู่ต่อสู้ด้วยครับเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ตัวเขากับจอร์แดนพูลครับก็ได้ technical foul ไปทั้งคู่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าจุดไฟแค้นให้กับทางด้านของแอนโทนีเดวิสครับโดยหลังจากที่เขายิงระยะกลางลงหนึ่งลูกนะครับเขาหันไปบอกกับจอร์แดนพูลว่านายไม่น่าปลุกฉันขึ้นมาเลย และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญครับที่ทำให้ทีม แอล เอ Lakers สามารถพลิกกลับมาชนะได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับตัวเลบรอนเจมส์บอกว่าต้องให้เครดิตสองคนนี้เลยครับนั่นก็คือจาเด็ตดัตเล่ครับแล้วก็มาคัสมอริสซึ่งถึงแม้ว่าสองคนนี้เนี่ยจะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับเพราะว่าดัตเล่เนี่ยแก่เกินไปแล้วก็มอริสเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าตอนที่อยู่ในห้อง locker room ครับตอนที่พักครึ่งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่พูดปลุกใจครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยสามารถมีกำลังใจ fight กลับขึ้นมาได้ครับซึ่งเลบรอนย้ำเลยนะครับว่าการพูดของสองคนนี้เนี่ยมันมีความหมายมากครับแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยพวกเราจำเป็นจะต้องฟังเขาอย่างแน่นอน